สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับความทั้งทีมงาน สิงห์บรรทุกทุกท่านเลยนะครับ ผมสร้างนึกร้อยเอ็ดครับจากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุก รถหกล้อ ทุกรุ่นทุกชนิดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมจะพา ทุกท่านนะครับเข้ามาชม รถที่เก็บงานเสร็จแล้วนะครับจากทางอู่เฮานะครับ รถที่เก็บงานเสร็จแล้วจากทางอู่เฮานะครับ มื้อนี้ผมจะพาทุกท่านมาเบิ่ง NPR 120 แรงนะครับ NPR 120 แรง รถตัวนี้นะครับรถตัวนี้จดทะเบียนปี 2539 นะครับ 2539 NPR 120 แรงนะครับ คันนี้ว่างทั้งเค้น ว่างทั้งเหียบนะครับว่างทั้งเหียบว่างทั้งดำเลยนะครับในคันเดียวกันนะครับ ว่างทั้งเหียบว่างทั้งดำ ในตัวเดียวกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ รถคันนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 490,000 บาทนะครับ 490,000 บาท พร้อมใส่งานเลยนะครับทั้งเหียบทั้งดำ เครื่องดี คัดซี่งามนะครับ ยางดี6เส้นนะครับแล้วก็ ช่วงล่างแน่นๆกันนะครับ เดี๋ยวเป็นเหียบเป็นเหียบ3ตันนะครับเป็นเหียบ3ตัน แบบ ในรูปนี้เลยนะครับแบบในรูปนี้เลย ติดตั้งไม้นะครับติดตั้งไม้จากทางอู่เขาเลยนะครับติดตั้งไม้จากทางอู่นะครับ ใส่งานได้ปกตินะครับบ่ว่าสิเป็นเหียบบ่ว่าสิเป็นดำนะครับ ทดสอบการใส่งาน ให้ทุกท่านได้เห็นกันได้เบิ่งกันนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ นะขอไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกันนะครับมาขอไปเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกัน ติดตั้งไม่เหมือนเลยนะครับทั้งเหียบทั้งดำนะครับติดตั้งไม่เหมือนเลย ติดตั้งใหม่ทั้งเหียบ ทั้งดำนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ดำกับไม้เลยนะครับดำกับไม้เลยกระบะขึ้นไม้ทั้งลูกนะครับกระบะขึ้นไม้ทั้งลูก กระซี่งามๆนะครับ คัดซีสวยตลอดเส้นนะครับแล้วก็ ยางดี6 เส้นเลยนะครับยางดี6 เส้นเลย นี่งามๆกันนะครับ พร้อมใส่งานทั้งระบบเงียบแล้วก็ดำนะครับ NPR 120 แรงปี39นะครับ NPR 120 แรงปี39ห่างแท้นะครับ ยกหัวนะไม่เด็ด นี่คือสภาพภายในนะครับ เก็บงานไหนแล้วเรียบร้อยนะครับ มาเบิ่งเครื่องกันนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเลยนะครับ บ่หลวมบ่ดันแล้วก็บ่อายนะครับอย่าผมมาท่านในล่างนะครับ รถแชร์มาท่านในล่างนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับนี่คือสภาพภายในครับ นี่คือสภาพภายในนะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับ แต่ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจกับติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ NPR 120 แรงปี39นะครับ ในส่วนของกระบะนี่ยาวประมาณ4 เมตร 30นะครับ4 เมตร 30 เฮียบ3ตันนะครับกระบอกดำ4ตันนะครับ พร้อมใช้งาน NPR 120 แรงปี 39 นะครับ 490,000 บาทนะครับ 490,000 บาท คันถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากทุกท่านไว้นำแน่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำ บ่ว่าสิเป็นทาง Facebook นะครับช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ แล้วก็ทาง YouTube นะครับซื้อขายรถบรรทุก by ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่ารถบรรทุก อู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ by ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับท่านลูกค้าท่านใดที่หารถรุ่นใดนะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 0913544524 ก็ ขอบบุญขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับไว้คลิปหน้าผมตีนำรถ มา ลงให้ทุกท่านได้ชมกันแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมสร้างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ